ซ้อมีสร้อยคอลายหัวมังกรลายแบบแปลกๆบ้างไหมคะ
แปลกๆกันเหรออะลายนี้พอไหมคะเป็นหัวมังกรแบบห้อยได้3องค์ลายเบนซ์
นี่แปลกแล้วเหรอซ้ออย่างนี้หนูเห็นเยอะแล้วอะ
อ่ะ น้อยไปเหรอเอาประดับฝังเพชรไปไหมกันแปดเสาประดับหัวมังกรฝังเพชร
มันก็ยังธรรมดาไปอะค่ะ
หรือจะเป็นเบนซ์แบบห้อย2องค์ดีไหมหน้าและหลัง
ไม่อะหนูไม่ต้องการแบบนี้อะค่ะ
ต้องเอาแบบไหนล่ะคะเนี่ยเรามาดูหน้าร้านเอาอันนี้แบบนี้เลยไข่ล่าสุดหัวมังกรลงยาประดับปล้องต่างๆห้อย3องค์
เออมันต้องแบบนี้ละซ้อหนูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย
เนี่ยเส้นเนี้ยหนัก5 บาทห้อยได้3องค์เป็นหัวมังกรลงยาสุโขทัยศรีสัชนาลัยนี่ดูตรงปล้องตรงนี้จ้ะดีไซน์นี่เลิศมากไม่ใช่ปล้องธรรมดานะจ๊ะเล่น layer ด้วย
ซอแล้วมันมีแบบห้อยองค์เดียวบ้างไหมคะ
นี่เลยจ้ะเอาห้อยองค์เดียวมาดูเส้นนี้ชอบลายนี้ก็ไม่บอกพวกงานสไตล์นี้นะคะซอขอแนะนำนะเป็นงานออเดอร์พิเศษสุโขทัยศรีสัชนาลัยนะคะเป็นหัวมังกรลงยาประดับปล้องข้างพิกุลจ้า
โหยดูดีมากเลยซอ
แน่นอนอุ้ยสวยงามมากเธอหาแบบนี้ได้ยากนะจ๊ะเพราะว่าต้องเป็นงาน made order เท่านั้นและมีอีกสร้อยอีกเส้นหนึ่งที่ซออยากแนะนำ
โหยเส้นนี้ใช่เลยอะซอ
ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะเลิศใช่ไหมจ๊ะหัวมังกรประดับด้วยสีลงยาตลอดทั้งเส้นเป็นพิกุลทั้งเส้นเลยใส่ในงานที่มีวันสำคัญและพีคซอว่าใช่เลย
งั้นตกลงผมเอาเส้นนี้แล้วกันครับซอ
ไอ้นี่ใครอะเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณคือใครคะ
ผมยืนดูอยู่ตั้งนานแล้วครับ สวยทุกเส้นแต่เส้นนี้ผมโดนใจผมขอแล้วกันครับผม
พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
นั่นสิช็อต feel มากเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมโดนใจมากครับเส้นนี้กี่บาทครับซอ
อ้าวเดี๋ยวฟัง detail ก่อนเส้นนี้หัวมังกรเขาประดับด้วยการฝังเพชรแท้ห้อยได้3องค์เป็นลายเกร็ดมังกรปล้องต่างๆถูกประดับด้วยการฝังเพชรแท้หมดเลย
หนูก็สนใจค่ะเส้นเนี้ย
เส้นนี้น้ำหนัก10 บาทสั่งทำพิเศษไม่ต้องแย่งกันลองใส่ดูก่อนน้องผู้ชายรอก่อนนะคะอยู่ดีมาช็อต feel มากแต่ว่าถ้าสนใจจริงๆแล้วสั่งทำได้นะไม่ว่าจะเป็นความยาวเท่าไหร่สั่งทำได้เลยพร้อมกับหัวมังกรฝังเพชรตาทับทิมฝังเพชรแท้
งั้นหนูขอลองลงยาอีกสักรอบได้ไหมคะเส้นฝังเพชรให้พี่เขาไปก็ได้ค่ะ
โอ้ยขายดิบขายดีมากเลยจ้ะใครชอบลายไหนอยากจะมาลองที่หน้าร้านได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นลงยาสุโขทัยศรีสัชนาลัยหรือเป็นการแบบฝังเพชรแท้มังกรทุกแบบทุกสไตล์จัดได้ที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีจ้า